เขาต้ออุปจงแม่นอยู่พี่น้องนี่เด้หอยตีนเนาะหอยตีนเพิ่นเขาว่าอื่ออยเกิดเด้กกกกีดแูก็ใส่อเกยางก็ทําเป็นถอยเด้ย่างก็ทํานี่ว่าจะจลอกเนาะแม่นบ่อันนี้ดจนเนาะมคุกนี่มีแห่ มอ,อ,อ,องโต้กเนเลยของอยเลยบันไดอะนี่ยันไดมนแหอาตามตามตามรอยตัวนี้เลย ่มแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อ่อเม่พี่น้องบัสกุสุคนต่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝังลาวเด้อนอนหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝังไทยผอเม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะกัยินดีต้อนรับเขาสู่ซ่องของบาจิตอุทพรคือเก่าเนาะพี่น้องเลยกามันนี้เนาะพี่น้องทางบ่าจิตเองกามาอยู่ที่เฮือนของอุยตุกเพลินพี่น้องเพราะว่าคือว่าเนาะหาหลายมือแล้พี่น้องทางบาวจิตเองกับอะไมีโอกาสเนาะหาเขามาเยี่ยมยา่มทามไทยอยู่ที่เฮือนของเพื่อน นี่ก็อ่าคือว่าเลยเนาะพ่อพี่น้องมื่อนี้เดี๋ยวทางบูจิติงเนาะที่เขามาหาเอ้ยคนในการถามไทยเนาะอ่าเพราะว่าอ่าได้ยินเนาะพ่อพี่น้องว่าเพื่อนของไอ้ทุกคนนี่อ่าถือกัดแน่พี่น้องเลยอ่าสิว่าจังใดก่อนเนาะอ่าเพราะว่าอ่ามีคนขึ้นเพื่อนนี่นะพี่น้องเลยทางบูจิติงก็เป็นห่วงอยู่เนาะอ่าก็เลยอยากมาเบิ่งเนี่ยพี่น้องเลยอ๋อเนาะทุกอนเจพ่นงามเนาะหะถือกัดเขาได้จังใดเนาะนี่ก็ได้เนาะอันน่ะ กูสิว่าจะขึ้นก็ได้พี่น้องนั่นแหละปสนสนุนพอพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปทําไทยทั้งอันนเฮือนวิตุกเพิ่นกันเลยนะพอพี่น้องเอ้ยกอันนี้จะเป็นทั้งกําแพงเนาะอ่าทางเฮือนเอื้อยเพิ่นกะอ่าเอล่าเนาะงทงทั้งอนเอือนเอสาเพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดอ่ากําแพงเพิ่นพอลยังสงสัยยังบ่ทันเฮ็ดเนาะอ่าเฮือนของวิุกเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ยเอาจังได๋ก็สิเข้าไปหาเพิ่นได้เด้อเนาะ เจียงกับเปปล่งแน่พี่น้องเอ้ยฮ่าโดยป้าเอ้ยสบายดีเรื่อยเด้อสบายดีสบายดีเนาะฮ่าดูเนาะเป็นยังไงอยู่เพื่อนน่ะอือเนี่ยเครื่องอยู่บหมีเครื่องเงแค่ยังยุ่นเลยไหมโดยเมียเบียดเป็นเอามาฝากเมียเบียดโดยใช่เม่เบียดที่ทางไหนพม่มเมาสินี่พุ่มกินเห็ดบ่โดยโอ้อันมาด้วยบุญเห็นบ่โดยม่ักเถินมาเยี่ยมหนีบ่ Oh. Ồ Rồi, rồi, nó bỏ video Như này nó thấy vô cần cho khốn thơ này nè Nóng sợ của em hiền, thì ăn. có nóng khốn sáng khốn Mò Nóng sợ của em hiền Mò, mò Thì có nóng khốn hơn Khác, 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 nóng khốn thì nóng Hà, chính khảo đấy sợ vậy Nóng non mò Bỏ, nóng khốn phải phùng kì nè Ồ Cô tự nhàng Ồ, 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 นอป้าโตขึ้นเนี่ยดิพี่แองเลยแม่ตู่บอกมาจินไทยหุ่นไหนแม่เลยอืมด้วด้วดยนั่นแหละกับเป็นจังไหนเนาะอ่าคือนีิทราศบุรีเมีนบ่โดยอ่านั่งนั่งกันนั่งกันคุยกันก่อนคุยกันก่อนเนาะนั่นแหละพี่แองเลยกับมาเบิ่งเนาะว่าเป็นจังไหนเนาะมีคนขืนเทือนบ่เข้ามาเขาต้องเมือเดียวกับผูกปีเราผูกผูกออกหมดเลยเฮ้ยปีนผืนบ่โดยเขากาดไห่ขึ้นทางอ๋ออยู่ช่องเงินบริมีในอานร์ทีเมนบ่บ่ โอ้เจ้าข้นยืนบ่โดยู้่ออกมานพอตีนเป็นาอ๋อะไรนะอ๋อนี่ไหนพีนเอายกัเจ้ามือได้เสียเลยสี่มือเะสี่มือบ่สี่ห้มือบ่ขนเพื่อนไรสองมือขึ้นเงืนสองมือนเงอนในสองมือบ่คือปีนออกมาที่ไกัไขทั้งประตูอออปะนี่ถ้านประกาศมาคือไมประกาศมาแล้วแหละป่นขี้นทางนั้นในันไดออกน มาปินเอิ่มเอาในนี้อ๋อออกปรงเยีมนี้เนาะโดยอ๋อขึ้นไดพุ่นแล้วก็ลงมานี่เนาะโอ้ลายบ่ดีเห็นคู่มานี่สิบินอืมเนาะผู้ใดเดี๋ยวสิให้เบิ่งนี่ก็มีหยังนเอ่ยสิหนี่แต่ปุกอมสินเน่าโเนอีน้อยเพิ่นกปุกอมสินบ่เพิ่นหายเพิเถิโอ้ยน้่อพี่น้องเอ้ยเงินไว้เก็บไว้ บ่ไปเฮียนยามบ่มีผู้ใดนั่นอือบ่มีเฮียนลานั่นคือเอ้ยบุญเพิ่นมาบอกเพิ่นอยู่บ่ลยังบ่ทันเว้าบ่ได้ว่าสิเพิ่นทางเอ่ว่าเพิ่นยังสิเอาเสื้อผ้ามาให้เพิ่น่ยังสิมาใหม่อยู่อืเนาะให่มีแต่กะปุกเนาะกะปุกอมสินบ่ของะซ่ของาซ่อนสนอเจ้าเอาแต่กระถิเมียนของเอน้อยหาไปมอโตเลยตัวน้อย มันแต่หน้ตัวใหญ่คือสิเก็บไว้หลายมื้อเถอะป้อน้องเพิ่นโฮมไว้โอ้ยเงินเพิ่นมาผู้แขนน่นมาส่งสายป้ายแล้วน้องก็ได้ผูหลายผู้นำส่งสายป้ายอ๋อนั่นแหละถ้ามื้จิตเองก็คือเว้าเลยเนาะมีทางผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละเนาะอันนี่นํามาแหละก็มีท้งแม่เพิ่นแนะนํามาเอ่อก็ว่าโอ้ยเนาะมาเฮือนขึ้นก็ยังคึดอยู่เลยว่าขึ้นทางได้เนาะมันไม่ไหม่ใบไม้ป็กาือค่านั่นเด้ มไม่ไม่เพิ่นกาดนะกาดกายทาส่ให้ายนี่มันแป้งพันละอันนั้นเสร็จมันเป็นไม่กาดเพ่ทียมขึ้นได้ไปว่าเอาเป็นว่าออกเปนนี้นี่เห็นห้อยห้อยตีนบ่บนขึ้นการไปบอลเลยมันมีพอนให้น้องต่อยตีนลงมาเลยะเข่าทางนั้นออกข้างนี้เวลาออกมันจะได้ขึ้นแถวนี่ด้วยแต่บอลม่มีบ่บอลข้นขึ้นขึ้นไตะขึ้นเลยบ่ขึ้นตะขึ้นท้ามเลยเออเอามือหนึ่งไปอยู่ไปบป็นวายดีไหม มวยบ่โดยอานั้นเปอาไว้ว่าสั่งไว้ทีแม่เอาไว้วมามาเลยบ่วาเลยจัหน่อยหอโทรบอกมันใมานี่แมบ่อือามาเด้เอ้ยตังหงแม่บ่มาลวกันหนึ่งมาอกแล้วก็หนึ่งหนึงแล้วก็ตาแหงนึงลายลายบ่ลายลายบ่กาบูดลายเอาอีกประมาณสามเทนมีแต่ว่าเอ้ยกะเอเห็ดเนาะเห็ดแล้วก็หนึ่งต่างหงไหวเลอเด้อเนแมันนองไง ไอพี่น้องไปทำจริงจริงกันนั่นแหละก็โอ้ตกใจได้เอ้ยตกใจอยู่เนาะเพราะว่าเอ้าเราสั่งเปลี่ยนได้เนาะคือเป็นจุกเนงามเป็นงามบบนู้นี้มีแต่เสื้อผ้าเสื้อผ้ากแบบไงจะดีเพร่ะน้ำมาผ้าเหมือนบ่โดยกเป็นถุงมาผ้ามือลุงเฮาทุกคนมาโตแต่บัดมานำเบาเตียงไะไบัดนีเบาเตียงเขาหงำบดมาก็เลยให้ลุงเฮาไปสั่งไปก็เลยไปจนหมดตาพี่น้องน่ะตายีันนอกนั่นแหละนั่นแหละก็ คือว่านี่เนาะอนาทั้งนาเมพันกัอ่าโทรมาถามเนาะก็คือผู้ใหญ่จะดีเนาะอ่าเมพันโทรมาถามว่าเรื่องขึ้นมาอย่างก็อนาเสาประตูนี่นะตัวใหญ่นะมันคือขึ้นของนาเพื่อจะซ้ะนงทงเวลาแบบนี้นะเป็นจเไดนเรื่องงบหนึ่งหมดแล้วบ่้อการปนินแปลว่าก็ว่าเงินจ่ายเป็นสางเข้วแล้วอืมเลยว่าปนินขายยัขายยังบริจาคได้บ้าง โอ้ทรงสัยเพิ่นอาจจะอ่าเฮ็ดกับงานของเพิ่อนอะไรเนาะเพิ่นน่าจจะชีเคียงงานของเพิ่อนอะไรเนาะค่ะ้ังมาเพิ่นมาอืมแต่ว่าจากที่อ่าเบิ่งนี่คือยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะเบิ่งนี่เนาะอืมเพื่อนเนีก็ทางแม่เพิ่นก็ว่าคั่นว่ายังบ่ทันมีผู้ใดเฮ็ดก็เพิ่นก็จะเฮ็ดให้อะนะิ่นบ่มีหัวอะไรแบบนั้นอืมป้าก็บงัวก็บเขาของงัวงัวก็เข้าแม่นบ่้างงัวหรืองัว นั่นแหละใช่แต่ว่าคือกระสอบกระานเขายังอยู่ครบเป็นบ่กยังยังในเข่าเรือนต้มบจิตมาตอนนั้นเด็กกับพ่อกกระโดดหนึ่งหาสั่งยังกินแน่เนีก็เรืออยู่ใกายคือกระสอบเนี่ยยังในเข่าไปไดป้า่พูดเอาเครื่องป๊อกเนี่ยตอนมีคนขืนเทือนน่ะคือทั้งเอ่ยไปทางไหนไปบังวายบังวายปยเพราะว่าตอนหลังจากหันตะเลงเข้าคุณตะเลง วันองศพก็ไปโรงเรียนมีผอยู่ก hmm, <who S 1> ็ไปประเดิอนไปมาส่งไปเนาะกลมากลเป็นจะให้พ่อหูอยู่บ่ก็จัดอยู่บ่ก็พ่อหูพ่อหูอยู่เนาะแต่กับหมว่าดีกว่ายเาอืมหูอยู่เนาะแต่กับหว่ดีกว่าบ้างๆเราพี่น้องไอ้เนาะเรื่อนกระดุมเสือโตนเตียงฝากระหินปนุมาเป็นกะดมนุ่งไกก็ปก็เลยเย อือๆๆๆๆโอ้ยเนาะจังได๋ก็คือว่าแลพี่น้องเอ้ยไปรถก็ยังไฟกระแจ้ด้งคัใส่โซ่แต่กระแจ้นก็ยังไนอนเผารถอีกนอนอยู่ตูกนอนอยู่ตูเนอนเฮือนใหม่ก็บ่ได้นอนอยาอยู่่อาอยู่เชียอีกโอ้ยเนาะบ่มีเด้คืออ่อเฮือนใหม่อยู่เนาะน้องเพิ่นนอนกับน้องไอ้น้อยอืมแต่ว่าเจ้าของนี่ไปนอนอยู่นี้ Ủa, oh, mà xe được che là cái xài sổ là cái phúc ở bà tăng của miền Vì là mình đang nhìn cái phố nhìn là cái non như hạnh phó như hạnh uh... Ờ Và không, cứ mấy người là bất cứ mình là mình có đình xiêng Cứ gần có nông thôn nhau mà khai nữa, mẹ bà vẫn hết cần vậy Ờ, mình có tu, mình có tu, mình có hơi chạy Ờ, đúng Cái này đình non cứ cầu khó luôn, mình thấy nông non thôn non như Mình thấy bà chỉ hết khổ, thằng bằng lăng bao Rồi, thằng điểm, ผมอยู uh ่ได้น mm ี่อ่แล้วก็สิหาแม่มุตีเอาแล้ก็แหมแบบดีก็สิมาอุได้แหมซอๆๆแกขอเอาเฮ็ดเอาซั่นแน่เนาะน่ะไปนี่พี่น้องเฮานี่แหละเฮ็ดเองเนาะมันก็บ่พอสินั่นน่ะเฮ็ดเองก็ได้ันเคยกดอกเพราะวมันเอาไมเฮ็ดแต่เอาไมต่อันั่นแหละไปซะเอ้ยเดี๋ยวพาไปเบิ่งกนไป นี่พี่น้องเลยมาขออนุญาตเลยพี่น้องเด้อเนาะขออนุญาตเขาในเฮือนเพิ่นแต่ว่าคือทั้งเงินย่งไตตะเกียงมืออันนี่นะไตไฟฟ้าแล้วนี่มันยังชานน่อันนี้ถูกไตคือเรียกว่าตะเกียงนะเนาะหมูมันก็พอกันเมร์มันขด้มุมูอันเดียวหมงกันเดียวบ่โดยว่าสิบเปอร์เซ็นตเพราะว่ามีหมงอันนึงอันนี้คือนอนเลยแม่นบ่บ่ได้กางมุ่งให้น้องนอนหงายนอนเพราะว่ามัดงานอาบุตรผมจะนอนพี่กับน้องชายอจริงแต่ เลยไปนอนอะเอาไปนอนที่วงนัเลยว่นอพี่นอนอนจผลงานเนาะแม่เ็นมไปไปนกระตุกนี่บ่พากันออกมานก็บบนอนนี่มัน้อโอ้ยเนาะจังเมนคนไปนองเบิ่ดด้วยเี่ดเจ้คู่ออ้เฮยตีนเนินเขาทังอุปงพ่เมนอยู่พี่นองนี่เด้เยตีนเนาะ Từ hồi cửa đến đây, có xốp, có xốp, chi đăng, mẹ cũng sai, con xài, Hồi cửa nhà có thể mới thôi đi Nhưng mà chân lọ của nó mệt mỏi đi Rồi Chân lọ của nó mệt mỏi Mặt cụ mệt, tự nhiên tôi chỉ thang tay thì mệt mỏi Tự nhiên mình khảo vào đây, mình lọt đây Mình bỏ lông, để khỏi lỗ mình bỏ lông Ồ, thế nào Rồi khảo ốc ngặt ở แสดงบ่แสดงปแสดงองเอาเองแต่ว่าแสดงกับหนโอ้มาเซนมาเบิ่งวาเบิ่งเนาสบายดีว่าเซนสบายดีมาเบิ่งมาเบิ่งวาเซนเฮ้ยเ้ยมาเนี่ย่านปีนมาแล้วเฉพาะดอกเนาะเด้ายมันหอยตีนเขาามันมีไหมได้แต่กไม่ไหมกาดนไหมก็ทาสีไดที่ว่าเาจนั่นมีขโมยข้นบ่แมนแมน มันจะมีแนวสำคัญหรือมันจะปกนองหีบห่อยม่อหอยตีนหอยขาในการนั้นในประเนจนอันนี้อันนี้เห็นนะตะกี้มันชี้จับต้นอะไรทำเราไมนบีก่อนอ๋นนี่จะบีได้ในประเนหมมันเป็นไม้กากท้าสีได้ไม้กาดแบบย่้กยอยู่ข้างนอกเนี่ยอไปให้ก็ซานเขียนเวียดให้ซาใส่งานนั่นเอเอาไปบั้นซาโต

คือสิ่งที่ว่าเสียสิ่งสิ่งของน้องเป็นสมีสองโตโตหนึ่งกับปัดเอามีนแหกเตะเงินเลยกระติกงในห้องน้าไปเลยทิมเจะบอกคือเพื่อนได้เข้าไปรับเงินอีกว่านี่กระปุกขอนสินเนาะของเงินกระปุกหมูนั่นเองกระปุกหมูน่ะดิองโชคค่ะของน้องโชคของน้อยน้อยของน้องไอ้หน่อยครับไปมันโตมันโตหน้อยดิของน้อยนี่ก็ของโชคโตไงมีเรื่องวันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันเดียวโดยว่ากัดนะนะพี่น้องเอาไม่กัดมือมือใดเนาะ

ของนองสกคนเลยของนอีน้อยเลยบรรดาอะไรนี่มันมนแหกเอาตามตามตามรอยตัวนี้เลยถงเดยแหกเอางะนอกเาน่องออยเาอ่ยวน้อยเลยได้เอาแบบเสียงบรได้ไงายมันตัวใหญ่นี่จะเป็นมาบรรดาอ่อยโสกไปเหรอคะให้เขียนเทียบแอ้ยเนอะก้าวขึนนี่เขียนปนี่ประมาณข้เขาหูแคนในฝืนมือขึนเงินโชวีเมนูเมืนกัมาสังเซนไปเป็นอะไรสักจางเซนเป็นอะไรกับคนน แต่ว right? ่าเพิ mm ่นโฮมเมียนอยู huh. ่นอือเล็กนอยเนาะได้ส huh. uh ํา huh. นักก uh ันหลายแล้ว huh. พ uh ี huh. okay. uh ่น huh. so, ้องเอ้ยเพ่นโฮมเมียนเวลาให้เนเมียนวลสิกินสิมาโมสพกเมียนนซว่าะุลุกอืโอๆๆไปเเ็กับพวกน้องัแหละแนวคือออกมาจากนี้บ่เสรนี่มาจากนี้ก็ไปออกประตูตรงนั้นอบ่เยี่ยมโดยคุมหองแลเยี่ยมตัวนั้นอ๋อจริงมันบ่ิงทางนี้บ่ มันมีสดลงในสดงอันซัแคนนงละพสแงงานเือนกับบรหโอ้งันนี่แต่มันไหนยากเหัวคอมันใหญ่นนีสแดงมนป้นในนองหันจะ้นในองให้สี่น้องเนาะัสแลงกับบริรสแงกับไบนำัสแดงกับสดงงองเขาะมัะยิ่มันจะหนักเนี้ยนั่อเนาะใบนำเนาะแ่เราไม่หนอนนอนสุคือเรื่องเดินในช่องร่มนี่เนี่ยมันจะเสียงอยู่เสี่ยงเรด้เหรเขา มันโบกแต่ว่าอย่ามลมตัวคนเนาะบัไใ้ได้เนาะคือท้ารตาโบว่าเงินทางทารยอมได้เนาะไม่จินเนาะนะถ้าเราทลักได็ยอมได้เนาะอันนี้นะอันนี้มีส่วนนะทหอยลอันนี้อย่ีวิธีแก้อยู่เนาะแต่ว่าจะนางก็ได้โีว่ามาว่าสิคมขึ้นมาจิไปืู้เอมาอีวนิ่วมาต่อใส่ไม่เป็นมาเป็นใคไม่นิวนะไม่หนิววันนี้เขาก็ต้องได้ได้ซีจได้หยืเนาะ แบบตอกองก็ไดสินะใส่กับไม้นี่นี่เนี่ยอาไม้ก้อนี่นะนี่ยตอกนี่ตอกที่นี่ก็ที่นี่ใส่กันโดนี่นะออแบบนี้ก็ได้เขาเขาตอกไม่เป็นไเขาใส่ไม้มาใส่สักสี่อันนี่นะไม่ตรงเนียเขาเขาตรงเนี่ยตนี้ก้อนเนาะโดยตอกที่เขาพักเขาเ่านี่ตอกทั้งองเรียงรียเรียงโอยเนาะตอกต่นไม่มีออืมออ่า นบางอยากแล้วสำรัคํเปนี้นะสรุปแรวเขาคองี่กามีมีต่วากลานจีจีไอมีแต่ตากันเนเครื่องนะเครื่องมันเป็นเครื่องทุย่งีมามสรเงินเนาะเงินเนาะเงินของน้องๆเพิ่นนะแดะน้องกเก็บแต่ว่าแต่ว่าเขาคองเขาอะไรอื่นเขาับบไิมีอย่างใดเนาะมีอย่างใดแบมันจะมีปัโบอยากได้ดอกแมว้ยโบมีหน่อยณกคือคนเพื่อนนะแมวุนดาเสียกับน้องและแนวมือกูแคนนั้น โอ้น้องเป็นบกรปุกมาองเงินอยู่แล้วลูกลูก่ไลูกนยนยนบอาจารยว่าอยู่แมนแมน้ในงหะเบอร์มักแปมนบงเก่งอาจารคนาเนาที่ว่าเป็นยนเก่งีใจนะซื้อเนติตตาใหม่มเนี่ยอาจารย์เป็นนี่คุตะติดตามหม่เลกแพเนซีนีการพนท่าคางกีเนาะเนี่ยงกีได้สีเนาะงามได้ยินได้เ็น เพราะว่าก้กมักไ้ที was, uh, ่น่เำไดเรื yeah. ่องสีในมักสีขาวเนาะหรือว่าทางนันเลยทุกคนอันนี้เพ่อเรืองเองบ่ารือนีหละการมีเป็นไงจะได้เป็นแบบแั้นแะแ้คุณลนงามันก็งามมาดีเนาะมันก็งามแือว่างามานะก็ใช้กามัพี่น้องนี่ว่าสีขาวเพราะว่าขาวเทิ่งเลยกับแจนี่นี่น่ยมีดอกคารมีดอกไม้ี่เมนเขาเมยังไรกว่านี่่ะแค่ผ่านาี ไ่อฟาแต่ะเขามีอยู่แบบงบก็มีแล้วอันนั้นไม่วันผุดผจิมาลงใครหอ๋อแต่วัน่้เดินสายแต่วันรักก็มาแล้วคุณเดิน่แล้วรักคนบอกเป็นวันพุดิุดจิมเดินสายให้คนบอกลงมาแบงให้คนาถือว่าก้วงดีถ้าไปน้องเพราะว่าห้องห้องน้นให้ใแบชนันเหมือนกันืดีเากับก้วงเนาะว่าเอาก็มันมีเครื่อยังแบบว่าเคดินใส่แบบเป็นแบบเดินต้องใส่ลาถือว่าเป็นระบระเบยบพี่น้อยเนาะ เอ้กวให้เาก็มีครบบ่ได้นะครบเียบอยู่นั่นแหละเพียงแต่ว่าเอ่อนี่ลเนาะพ่อพี่น้องว่าอันนี้ก็เฮามีแต่อะเม็ดคือแบบล้างแล้ว่นว่าใส่แล้วก็เพิ่นกยังเฮาสิทท้งลางคุดังไปคือขึ้นจากนี้เอ้ยขึ้นจากนี้ปึ๊บอันนี้เอ้ยบ่ได้ดอกไว้บ่ตัวนี้คือบ่ออกางเออแต่ว่าหอยหอยตีนี่คือคือหอยเล็กน้อยเนาะบ่ออกผู้ใหญ่่ผู้ใหญ่บ่ผู้ใหญ่บ่นเยียลงแล้วมันนั่น้ โอ้หง oh, yeah. uh ่เลยไ่เ hmm. ส like okay, mm ีน hmm. okay, mm ี่บ่ททยนี่บ้านนี่บานนี่มองนี่ยังมองนี่ยงไที่แหลมจิจักรบริษัและบริษัทนาคุบริอืมนี่เอาไเนาะเลไปใช้มอนันะออกไปบ่งไว้เหงียนออกไปบ่งว้่าเปนโทรมาว่าเปนะไว่าเลยไปโทรมาแอมแปล่านนี่คือเขาล็อกบัสชนิดเนาะโดยวนี้ไล็อกโอ้ยยังไม่เจอว่าวนี้ไมล็อก นี่ตลกเลยเราไปบ่ตู้ตันี้ตัวนี้ก็ไปลงเด้อนี้ก็ลงเ้วันนี้เด้อเอ้ยเด้อไม่ต้องดอกเด้อนี้นะไได้เลยอาหน้าอือิดีแนเนาะปิดตัวีแ่อปินใหญ่นะคือเข้าาได้นอกจากเาสิงนป้องเยี่ยมบดนี้นะเฮาก็ขึ้นแบบเอาวบ่ได้ขึ้นว่าสิมีผู้เข้ามาให้เนาะมีแต่ว่าออกมานี่เจ้าจะออกนี่ก็ออกบดนี้นั่นน่ะแต่ว่าอยู่ในนครัวเฮานี่มีแต่ถ้วยเด้อจะสิเอาบ่ซั่นเนาะได้กเฮามาเาตัวนี้ก่อนเาตัวนี้แล้วออกกัน ประตูน <In S 2> <In S 1> ี่ไปได้เห็นนะคือว่าอะไรพี่น้องเห็ดเชยคนเนาะมันกะได้เบิดแหละคนคิดของคนเฮาเนาะแต่่วาความเยี่ยมอันนี่กะบั้งนายโยเป็นอยางเนาะความเยี่ยมบอกว่าเงินน้องกับนายโยรวมกันกลายเป็นหนูเจ็ดแสนรวมกันเติมหนึ่งนดียวก็สองคนในน้องเนาะโดยได้เป็นผู้แคนเนสผู้ชี้ขาดสิผู้นั่นผู้แคนน้องน้องคนโอ้ยเนาะ เพื่อนสิเก็บเพียนเขาสู่เรียนนั่นปีหน้าแลสิไปซื้อเคื่องนุ่งไว้เรียนว่าซั่นไอ้สก็ได้ขึ้นห้องเพิ่นสิเอาขึ้นห้องอืเอเลยรบอยู่่าอย่าวาลกัดมันตนันตรับง่ายบง่ายอบ่มันบ่บ่เข้าเพราะว่าัชีบ่ถูกแต่เพิ่อ๋อตัวนี้ตัวนี้เข้าอยู่้เนาะเาว่าอันนี้มันบ่เข้าบ่ตรงบ่อ๋อนี่เนาะมันบดเนาะ่วนี่ mất tập đấy ừ. mình bỏ ờ, mình ờ, mình đâu mọi người mất mặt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 đi mặt <laughs> mặt <bài> đi mặt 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 đi mặt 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 đi <laughs> น้าม่เข้าแล้วบอเออเอายางพเห์พเห็เน้ะใส่ใส่หนเปล่เนาะตอนน้องคนนี้นี่ก็เป็นโต้บอกให้ไปวายถอนมันสังมาจตบ้านนอกอสิบมาหนึ่งเป็นแม่คนอลไรนะทุณย่าคุย่าคุณย่าเออ โีไปแล้วมอมถ้าอย่คนบ่อคนบ่อหายคนบ่ออบองไปได้มดดแวสมมติแต่ว่าเข้าระวังระวังเลยวันนี้เนาะว่าประมาณนะวันนี้เข uh ้ากเชี่ยอรอเขากันรอบวัดรอเวีไาเลยนะแค่เนี้ยวันี้ไปเนาะแต่กตัวนี้เขาคือว่าไดเขาวนเรยนะเห็วันเนาะมาตะลรงมาไปทำบ่ทุนมาชนไปพันจิต ัวไก่ลงบนน้ำตลาด๋อสควไก่บเลงบิลงบเสอาซีาบบว่ายแบบน้องๆเอาน้องนงเลยเนี่ยสีควไก่ล้ทามงไก่พันคุณมสั่งคุณเป็นสงเป็นยานยอพอยู่บนเก่าบนอยู่ตะกีคุณเคยมาส่งไมนะทาเวลาาเพิ่นถามเพิ่นนะยนะแนวเพิ่นทงเพิ่น ร้องส่องหาเบิงเลยเนาะสิ่งใดที่ว่ามันเป็นเงินเป็นค่ามกะลองเบิงกันแดะนะเพราะว่าหาวิไปเห็ยงคืค่าน้องน้อค่าละเลิตเกาเงินนานาเลยจะเจองงไ่ผาอยากไปเหตุเบียงกนใหม่เอ้าบ่มีู้เบงนิดหน่อยนี่แมนแมนแมนเอาไซม์ควบแบบไปเวทนางร้านี่มานงน้องถึเป็นน้ได้นะ

มีห้องน้ําบ่ได้ยังสูงไปอ๋อยังไว้สะดวกเลยนีค่าว่าแต่พวกทีแล้วก็ใช้ได้แล้วเนาะใช้ได้แล้วอืมเออแปเ้ยโดยๆๆนําไยังบ่สกสูสไฟดีเด้อีเอ้ยนั่นแหละงามมิดน้องๆเพิ่นกันเข้าุมปาเอาไปไกยาเพิ่นกันว่าจัง

กะทํามาจิตเอก็คือว่าเนาะเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งเนาะกะน่าเป็นห่วงอยู่เอ้ยมีแต่ว่าระมัดระวังเลยเด้อบัดนี้เนาะอ่าระมัดระวังอ่าเรื่องประตูเฮานี่แหละเนาะเฮาต้องเบิ่งคักๆเนาะบัดนี้เนาะเพราะว่าคืออันน่ะถ้าหาว่าเขาเจ้าเข้าทางนั้นเฮาล็อกตัวใหญ่นี กะทางในเพื่อนนี่คือสิเขามาบ่ได้เนาะเพราะว่าผมเคยหอกนะืา่นเนีน่เนี่ยเนอ่ยเนี่ยนี่ยเ่าเนี่ยเนียเนยเนี่เนี่ยเนี่ยเนี่เี่เน่ยเน่เ่าเน่ยเนีอนเนี่ยนี่่เนี่นี่ยนี่ยนี่ยเนี่ยเ่เนี่ยี่นเนี่น่เนี่ยเ่เน่เน่ยนเนีนยเนย่เ คือคือคือนาสานี่มันมีเนาะเพียงแต่มาพันกอขึ้นในชื่อเมนบอโดยพ่นกอดิบ่ก่อดแต่บอกด้มีบ่็อกดนงอย่ยูวาบ็มีบัวนันกรมีแล้วปูนได้เหอะเลยปูนมีแลปูนยังศหนึงกะแกด้วยแกยานนพินปูนปูนยังยังยังบมยังบมมีเนาะเออแล้วก็เฮซายเฮาได้ใช้ซายยัง่างซายซาอไอย่เนาะยังอะรถ้าตอกประกันเหืนเรือบางไร หน่าสิบ่เบิดหลายแล้วซะเนาะมีแต่ว่าค่าสร้างเท่านั้นเนาะเอ้ย0.1%เดําํานอือๆๆอ๋อๆพุ่้ซะเดี๋ยวน่ะถ้าว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอ่าติดต่อมาว่าอยากอะให้ทางบจตงเนาะอ่าหาสร้างเนาะมาเฮ็ดอ่าเพิ่นว่าเสาใหญ่เนาะเสาใหญ่ของนี่กเดี๋ยวสิเข้ามาหาอีกเือเรื่อยเด้อเนาะเฮาจังได๋ก็มีแต่ว่าเอ้ยก็ระมัดระวัง สิ่ด้น้องพ่อ่องอ่าขั้นสิไปเฮดเบียกไก่บัดลูกพ่นแขั้นวาสีไปอา่าอ่าขั้นวาสี่อา่าอน่าเอาลูกป้าว้นำมันอาคนอื่นหวานบุมีเนาะอืมเอาามไม่นใกรจกกบมี่กแบบนั้นเนาะดอไดดอโอเคเฉยจังไลก็เป็นกำลังใจให้สู่ๆด้วยเด้อ เดี๋ยวตอนนี้น้องก็คือจะได้ขอตัวไปเวียกรเลยจังไดก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งเลยเนาะเป็นกำลังใจให้เลยโอเคโอเคเอาสบายดีสบายดีเนาะขอบกแจมปัจจิตระได้เด้อที่มีเยี่ยมมายามอยู่ที่มีแห้งเด้อมาจิตเด้อโดยนาสิ่งใดก็ขอให้ไดทั้งผูความมุ่งมั่งไปชนาเด้อโดยทางความปลอดภัยเด้อโดยอาซาทัวอาสบายดีสบายดีเลยโอเคเด้อเนาะโอเคพี่น้องโอเคเนาะพอพี่น้อง เป็นไรแน่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาบ่ตาเอ้าสบายดีโอ้ยเนาะมานั่งแยงเบิ่งรถใหม่บ่โอเคเนาะโอเคเนาะไปเบิ่งในบ่ทาไปเบิ่งเพิ่นเด้โอ้ยเนาะเพินขึ้นเฮือนเพิ่นเนาะแม่นๆโอเคเนาะพอพี่น้องเอ้ยเอาก็คือสิพี่น้องคือสิประมาณนี้เนาะพอพี่น้องบ่ิเงก็มีแต่ว่าสิได้ขอตัวคลิปเนาะพอพี่น้องโอ้ยเป็นฮู้เป็นใหญ่เพิ่นเนาะพอพี่น้องเอ้ยบ่ิเงก็ได้ ເຮົາຈັ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ອ່າເປັນກຳລັງໃຈເນາະໃຫ້ທັງເອີ້ທຸກຄົນນະສູ້ຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງສຳລັບຄລິບນີ້ເດີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງທາໃຫ້ດນາຫ້ທຸກຄົນຢູດີມແຮງອ່າສນໍາໃຫິຂກສະບາດີະບາດອງດີ